พูดเลย
อะไรอยากฝากประธานฉันสิ
เอากันอ่อยนิดแน่
ก็ทำไม่คือก็ฝากไปทางนู้นสิล่ะ
กำลังกินข้าวอยู่ขณะนั้นเอง
โธ่
กาลเกตครับน้องสโน ด้วยความอีสานครับมาใจเข้าที วันนี้เธอเต็มที่นะครับ กาลเกต
กาลเกต
อีนี่มาอีกแล้ว
ก็แก
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
สองตัวนี้อีกแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมจะให้กาเกต หยุดไปเลยนะพวงหลีด ใส่ชุดทำพวงหลีดเลย
ชุดทานตะวัน พี่หลวงจัดการค่ะ
ทำอะไรในกาลเกต ที่กำไรเขากำลังจะกินข้าว เอาปาจานข้าวหกแล้วเธอขนาดนี้เธอเก็บไหมล่ะ
นี่มันหน้าที่พี่เหรอพี่เป็นแก๊ปหรือไงฮะ
ทำไมจะไม่ใช่หน้าที่ของพี่ พี่กำไรเขายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าเขาก็น่าจะเห็นอกเห็นใจบ้างแล้วมาเถียงโชว์โชว์เนี่ยเป็นน้องเป็นแม่กันแน่
ไอ้
เอาหนาวหนาวหนาจะคิดอะไร
ไม่มีจิตใจเวทนาเลยนี่พูดด้วยกันนะ
ลุงไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ
กำไร
เออเนี่ยเดี๋ยวกูตบจะกำปัดเดี๋ยวกันเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกันเดี๋ยวกูไล่บ้า
กำไรน้อง
อีดอก อ่ะ
เราก็อยู่ด้วยบ้านเดียวกันพี่อยากให้พี่ กาลเกตเนี่ยเห็นพี่เป็นพี่สาวอีกคนถึงแม้ว่าเราจะคนละแม่แต่พี่อยากรักกาลเกตนะ
พี่สาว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 เหรอพี่สาวคุณละแม่ฉันไม่นับถือหรอกจ้าอย่างพี่อะนะมันก็แค่ขยะเปียก
กาลเกต กาลเกต ทำไมพูดจาแบบนี้
ทำไม
ปากนี้ยิ่งโตยิ่งดัดจริต
ขยะเปียก
พี่จะไม่ถือสาแล้วกันถ้าเจ้าจะมาหาเรื่องพี่น่ะกลับไปเถอะ
พ่อก็ไม่รัก
เออ
แม่ก็ไม่มีอุ้ยไม่มีไอ้ขยะเปียก
พี่บอกให้หยุดพูด หยุดพูดจะหยุดไหม
ไม่ไม่หยุดใช่ไหม
ช่วงที่มาครับพี่น้อง ร่างของก้านเกยสิ นี่เป็นสื่อไทยรับคือเสื้อ ไทยไทยไทย ระยะพอดี
ไปเลย
โอ้ คุณใส่กำไรเหรอ ใครก็โถ
โอ้ยกูเคยเอานักมวยขึ้นมาเล่นมาเนี่ย รูปร่างมึงไม่เหมือนไม่เหมือนกระเทยมึงเหมือนกระเทยแบบแบกข้าวสารเนี่ยค่ะ
โอ้มึงสวยมากอีแม่เหี้ย
หน้าเหมือน เหมือนกับมังกรไม่เหมือนเกมอ่ะ
โอ้ยที่ขาย ลิเกมึงสภาพลิเกที่ขายใส่กระโปรงขาด
ใช่ไหม
ไม่เห็นเงาดากอยู่แล้วนะ ไม่รู้โชว์เหี้ยอะไรขายก็ตัวสนุกอีสัตว์
ทำไมมึงจะโทรกู ของที่ขากูใหญ่เพราะว่าช่วงล่างกูก็ใหญ่ไม่ต้องแบกช่วงล่างกูไว้
ชิบหายกูถึงว่าใหญ่จริงเลยนั่งงวงที่กูอยู่นาทีนึง หายตัวนิดเดียวหมู
เดี๋ยวกูมาจัดการกับมึงฉันได้มึงลอง
มึงเจอกูนะมึงเจอกู
กูไม่มาทำหรอกกูไม่ มันจะได้รู้ว่าใครไม่ใคร
แหม เอาแหละทั้งแม่ทั้งลูก เบาหน่อยเบาหน่อย
มึงทำอะไรฮะ
กูตะเกียบกูตะเกียบ กูตะเกียบ
มึงทำอะไรฮะทำอะไรมึงตอบลูกกูทำไมฮะตอบลูกกูทำไม
แม่
ทำอะไร
ไม่ไหนวะ
เฮ้ย
กำไรไม่ได้ตบน้องจ้ะ
ห้ามที่ไหนเนี่ย
แต่น้องก็พูดจาไม่ดี กำไรก็แค่อยากจะตักเตือนน้องนิดหน่อยจ้ะแม่
บ้านนี้ บ้านกู ที่ของกู โลกกู จะทำอะไรก็ได้ มึงน่ะอยู่ในสถานะดีกว่าหมามาหน่อย จะเออ มาต่อล้อต่อเถียง เอาชนะลูกกู ใช่ลูกกูนะ
กำไรไม่ได้อิจฉาน้อง
ไม่ใช่
กำไรไม่คิดจะอิจฉาน้องเลยด้วยซ้ำ
ใช่
เราก็เป็นลูกพ่อเดียวกัน
ใช่
กำไรเป็นพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะตักเตือนน้องสาวสิจ๊ะแม่
ขนาดจะจริง
ทะเลาะกับน้องเรื่องอะไร ทะเลาะกับน้องเรื่องอะไร
ก็แค่พี่จักริดเขาเอาข้าวมาให้กำไรกิน แล้วกำไรเกดก็มาเห็น แล้วก็ปัดจานข้าวกำไรทิ้งจ้ะ
ไอ้เกด ไอ้เกด
ไอ้จิตค่ะไอ้จิต
แม่อุ้ยต้องผลักทำไมลูก
มึงลูกกูไหน ฮะไม่มาทางกูเลย
ก็ลูก ลูกแม่ไงครับ
มึงลูกอะไรเนี่ย ฮะกูให้ทำอะไรก็ทำตามเอาข้าวมาให้มึงกินทำไมวะกูไม่ชอบหน้ามันเนี่ย
แม่ แต่พี่กำไรก็ทำงานบ้านตั้งแต่เช้าจนตัวจะเย็นอยู่แล้วข้าวปลาก็ไม่ได้กินเออ
สงสาร
สงสารครับแม่
มึงมาทำงานแทนมันไม่ได้กู เอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ถ้าไม่เอาก็คราวหลังจะเสลอขึ้นมาอีก หิวข้าว ทะเลาะกับน้องว่าหิวข้าว
จ้ะแม่ กำไรยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า
ไม่ได้กินข้าว
จ้ะแม่
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกแม่ล่ะลูก
ไม่ได้กินเลยจ้าหิวจะตายแล้ว
เหมือนแม่ละเลยความรู้สึกกำไรไปใช่ไหม กำไรคงโกรธแม่ เกลียดแม่ ที่แม่ทำอย่างนี้กำไรใช่ไหมลูก
กำไรไม่เคยเกลียดแม่เลยจ้ะ
คราวหลังน่ะถ้าน้องลงมาหาเรื่องที่ทำกับน้องอย่างนี้อีกนะลูกรู้ไหม
ครับ
จ้ะแม่
หิวข้าว
หิวข้าว
เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะโอเคไหม ไอ้เจ๊
ครับแม่
เอาข้าวมาเอาแบบดีๆอ่ะ
เอาเลยนะแม่
ใช่เอาข้าวมา
ข้าว
เอาข้าวนี่ไง แป๊บนึง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ทั้งสองคนมันไม่เคยนินทาแม่ว่าตอแหลดอกทองเลยเลยนะแม่นะ
นี่
ฉันไม่เคยแอบพูดกันเลยแม่จริงๆแม่
สี่มัน
แม่เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
นี่ เขาว่าแม่นะ
พูดถึงไงไม่เคยพูด
นี่แม่เขาใจดีวันนี้แม่เขาใจดี
แม่ขอโทษขอโทษสองคนเลยบางทีอะแม่อาจจะดุบ้างว่าบ้างแต่ที่ดุที่ว่าเพราะผู้หญิงนะลูกผู้หญิงนะมันก็เหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านที่สอนที่สั่งอยากให้ลูกเป็นคนดี
แม่ลำบากเลยนะถอดเถอะ ผมเรื่องอะไรนะแม่
ของมึง
ตอนที่คุณแม่ เวไม่ใช่ปลาเส้น
ที่ผ่านสภาพไม่น่าเป็นคนรวยเลย
มึงจะมาจะออกเรียกว่าคุณแม่กูเหรอ
เอาใส่กลับไปที่เดิมเลย
นี่หน้าที่
คุณแม่คุณแม่หนูกินให้ค่ะคุณปลาเส้นน่ากินมากเลยนะคุณแม่
เออ ที่สอน ของพ่อที่สอนที่สั่งนะพ่อแม่อยากให้หนูเป็นคนดีเพราะวันหนึ่งอ่ะคนเราเป็นลูกผู้หญิงมันก็ต้องมีผัวเรือนสามน้ำสี่มันก็ต้องได้เอางี้แล้วกันกำไร แม่จะถ่ายโทษวันนี้ด้วยการป้อนข้าวหนูได้ไหม
คุณแม่คะ ไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
ของพ่ออยาก
ที่ผ่านมาจะถอด
แม่จะถ่ายโทษด้วยการป้อนข้าวหนูได้ไหมลูก
ถ้าแม่จะเมตตาแบบนั้นกำไรก็ดีใจจ้ะ
แต่สัญญานะ กำไรต้องกินให้หมดนะลูกนะ
จ้ะแม่
มา ข้าปากลูก อ่า
ดูนะครับแม่เขาป้อนข้าวลูก
ป้อนข้าวลูกด้วยการยัดเข้าไปตรงปากครับถึงจมูก
แม่ แม่ แม่
ดูซิทำไมจะทนได้ไหมคุณภรรยา
สุดยอดค่ะคุณแม่ค่ะ
แก้วคิดแม่ดีด้วยแต่กลับไม่ดีอย่างที่คิด
นี่แหละ เป็นไงนะ
ไอ้แก ถอย
ใจร้ายขนาดนี้เนี่ย
คุณหนู คุณหนูถอยมาค่ะ
เก็บ
คุณหนูยืนเฉย
ไม้นะ
คุณแม่ วันนี้คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ
ดูต้นทางไว้
เดี๋ยวดูต้นทางค่ะ
ทำไมแม่ต้องทำร้ายกำไรแบบนี้ด้วย
กูเกลียดไง มึงอยากรู้เหตุผลเหรอมาทำแบบนี้เพราะกูเกลียดเกลียดมึงไง ฮะ ทำไม มึงมองหน้ากู
แม่แม่พอแล้ว
เหรอฮะ
ใจเย็นแม่
มึงหิว กูก็ป้อนข้าวแล้ว หิว ก็กิน ข้าวร่วงลงพื้นกี่เม็ดมึงเก็บกินให้หมดเก็บกิน
แม่
แม่อย่าแม่
แม่อย่าแม่แม่ แม่เหี้ยเดี๋ยวกูสู้นะ
กูบอกให้
โอ๊ยแม่อย่ายกแม่แม่ดูบุหรี่มากขอบปากได้เกี่ยวปัดเลย
กินบอกให้กิน
กิน หมูกินเลย
กินกิน กิน กิน
กินเข้าไป กินเข้าไป
เก็บให้หมด ข้าวยากมากแพง
กิน มา
ข้าวสุกข้าวสารกูเสียตังค์ซื้อ เพราะฉะนั้นหิวก็แดก อย่าร้อง
จัดการค่ะคุณแม่ขา พ่อไม่อยู่
อะไรนักหนาสำออยอะไรนักหนา ร้องไห้พ่อตายนะพ่อตายไง กูจะบอกให้มึงอีกครั้งนะอีกำไร บ้านหลังเนี้ย มันบ้านของกู แค่นี้ กูเป็นใหญ่ ลูกของกู จะทำอะไรก็ได้
ใช่
กู จะฆ่ามึง ก็ยังได้เหมือนกัน
รออะไรนะคะคุณแม่
นี่
กำไรกลัวแล้วจ้ะ
อย่าสะเอออย่าสะเออมาตบลูกกูอีก ถ้าข้าวหลังกูเห็นตบลูกกูอีกแล้วแล้วก็ หนูว่าแต่ข้าวแต่น้ำเลย บ้านกูไม่ยอม
แม่โอ้ยแม่ ไอ้มึงก็หนีกูสิมึงก็โดนตีน
นะ
เก่งจังไอ้เหี้ย
เพื่อนหาซะบ้าง ลุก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 
ทำแม่เหรอ
ทำอะไรมาโปรด
อะไร
เอาดิเดี๋ยวดิ
อะไร อะไร
เอาดิเดี๋ยวเลยพี่จัดการเลยพี่กระบอก
อะไรพูดอะไร พูดอะไร
ฉันฉันถีบแม่ฉันถีบแม่ฉันอยู่กับแม่นะ ที่ที่กูแต่ชุดคีโอพัตตากูจะเสกมึงกูจะสาปมึง
หาผู้เป็นงูค่ะ
อะไร อะไร หน้าพ่อมึงเลย
อะไรล่ะพี่พี่ถีบแม่ทำไม
อะไรมึงบอกฮะ มึงบ้าไง นี่กูได้ยังไง
กูเลยถีบมึงไม่ได้ กูโตแล้วนะ ยี่สิบฝ่าแล้ว กูทำอะไรก็ได้
ฮะ พี่ไหนพี่ก็เท่าไหร่นะ
ยี่สิบฝ่า ทำไมหน้าควรจะดูแก่ไปหน่อย
เชื่อ
มันทำอะไร
สภาพมึงแก่ยิ่งกว่าเจ้าที่ที่นี่
บอกว่าที่พี่แก่กว่าเจ้าที่ที่นี่อีนี่เที่ยง
เดี๋ยวที่เอาที่
เดี๋ยวเอาเลือดหัวออกมันทำอะไรบอกพี่เลย
เกือบแล้วแน่
แม่เข้าข้าวยัดปาก
ทำอะไร
มึงร้องไห้อย่างนี้
กำไรจ้ะ เฮ้ยไอ้หายเอา
ไปเอาเอา เอาเลย ลุงเอามันลุงเอา
ลุงกอง
อะไรจ้ะ
เองจะกินก็เป็น
มึงนะ
มากูไหม
แม่มึงก็อยู่เฉยๆสิ
มึงก็ช่วยกูสิ
ที่ขายกูสู้คนที่ที่ไหนได้ กูสู้คนกูตายตั้งแต่ป สี่แล้ว
กูมีพวกนะ ที่กูไม่มีพวก
ไม่ต้องกลัว
นี่ไม่ช่วยด้วย
ทำไม
ทำไมมึงเก่งเหรอมึงโตแล้วนี่มันบ้านของกูอ๋อทำไมมึงถีบกูมึงถีบกูด้วยเรื่องอะไรมึงมีปัญหาอะไรกู
ทำไม ทำไม
มึงมีปัญหาเหรอ
ฮะ กูไม่หายแล้วทำไมทำไมไม่คิดจะช่วยอะไรกูบ้างเลยกูถามจริง ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งแต่มันเข้าบ้านมาจนถึงทุกวันเนี้ย
กูนั่งประคองมุก
มึง ขอกูด้วยไอ้ลุงกูโตแล้วนะ
ก็โตไงมึงก็เคลียร์ได้มึงโตแล้วมึงรู้อะไรเป็นอะไร
ผมจะจัดการ
เออ
หลงจ๋า
ไอ้เฮียนี่เขาเป็นใคร
เขาเป็นญาติ
ฉันเป็นน้องไง
น้องในบ้าน
เคลียร์มัน
มึงจะทำอะไรใครก็ได้ กูได้ยินที่มึงพูดบ้านนี้มึงใหญ่ใช่มึงใหญ่ แต่มึงจะทำอะไรใครก็ได้ถ้ากูไม่เห็น แต่ถ้ากูยืนอยู่ตรงนี้มึงก็ทำอะไรใครไม่ได้
และถ้ากูทำมึงมีปัญหาเหรอ
มึงจะทำไม
กูจะตีมัน
มึงตีกูเตะ
ถ้ามึงเตะกูไม่ตี
อ่ะ ถ้ามึงไม่ตีกูก็ไปเตะ
ถ้ามึงไม่เตะงั้นกู ตี
อ่ะถ้ามึงตี กูก็ ไม่ ไม่เตะแล้วกูถีบ
ทำกูเหรอ
ทำไม
ไม่จ้ะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองช่วยผมด้วย
ไม่ต้องห่วงหนู
นี่นี่นี่เดี๋ยว ซอมบี้เข้าสิงพวกมึงเหรอชิบหายไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
นักมวย
นักมวย
นักมวยว่าเตรียมชก
ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยนี่น่าอีสานถวายพระป่านะ
โอ้โหอีเหี้ยนี่ดีถวายพระป่า
นี่มึงเอาไม้ที่ดีแล้วนะ
แม่ไม่ระวัง
ให้มันดีดอยู่ได้
มันอันตรายไม้แหลมด้วย
พี่บอกไหม
ไม่ได้เลยไปตีนี่ไงลุงฝากไว้ก่อน ลุงฝากไว้ดิ
พระป่าน่าจะนานแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
เพราะกลิ่นหึ่งหึง
มา
แม่อย่ายอม
ทำไม
แม่อย่ายอม
ทำไม
แม่จ๋า แม่
มามา
เน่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 
มึงอย่าห้ามไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเข้าโพง
เหมือนเหลือรอดถ้ำเลย มึงจะเข้าถ้ำเหรอ
เอาหัวโขกเลยเหรอ
พวกมึง
มึงกล้ากูมากเหรอ
มึงจะทำไม
มึงกล้าเตะกูเหรอมึงกล้าเตะกูก็เตะกูหน่อย
ตีหัวตรง
พี่สมปอง
สะใจวะ
ฮะ
หัวเลือดไหลหัวตัวแตก
เอาเอาเอาดมไปดมเอาไปดมเอาไปดมเออไปดมเออเผื่อจะดีขึ้น ดมหน้าของแม่มึงอะดมหน้าเออ
แม่ ไม่รู้ เก่งมาก
ยี่ร้องอยู่กับพ่อตาย
พี่หน้าแตกเลยอ่ะ
หัวแตก
เห็นไหมพี่
เจ็บแค่นี้ ไม่สนใจหรอก มึงกล้าตีหัวกูแตก
ใครไม่ได้
พ่อเลี้ยงกูมาแม่เลี้ยงกูมาไม่เคยตีกูมึงเป็นใครมึงไม่อยู่อีกเว้น
พี่สมปอง
พ่อ
พี่สมปอง
พ่อ
พี่สมปอง
ไอ้ อะไร
พ่อ
มึงอะไร
มึงตบหัวกูนะไอ้ตุ้มง
อะไร ฮะ
พ่ออย่ากลัวสิ
อะไร
พ่อ อ้าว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  ใจเย็น
ทำแบบ
ทำไมพ่อ
กูบอกว่าอะไร
ทำไม
อย่าขึ้นมาบนเรือนใหญ่
กูไม่อยากขึ้นมา
แล้วมึงขึ้นมาทำไม
ไอ้เหี้ยนะครับกูสนเอง
ที่มึงด่าเมียกูว่าอีเหี้ย
แต่ทำไมอ่ะไม่ใช่แม่กูเนี่ย
ใจเย็นกำไรกำไรเป็นไรไหมไอ้เหี้ย ไอ้นั่นก็เสือกไก่ทีเดียวกัน
มึงมีตาฝ้าฟางนะ
ก็มาตีฟ้า
ทำไมอ่ะ
นี่ก็มาขายมาไม่โลเลย
แกเคยมีเหตุผลไหมหรือเปล่าพ่อ
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ อยู่ไม่ได้
เอาเถอะลิเกสุดที่รักดัง
ทำไม
ลงเลยนางโกงคุยก็ห่ำรู้เรื่องแล้ว
คุยแบบละกรรม
เป็นอะไร ไอ้ตุ้มมองมันบีบคอเหรอ นี่ถ้าเกิดไม่เห็นกับตานี่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นคนชั่วอย่างนี้เนี่ย มึงทำแบบนี้ตุ้มมอง
ทำไม ทำไม
มึงออกจากเรือนกูไปเลย
ทำไม
มึงทำเมียกู
ทำไมอ่ะ
เมียกู
ทำไมยังไม่พูดอะไรกับกูอีกเลยอะฮะ กูไล่พวกจากบ้านแล้วนะ
นั่งประคองโมก
ลุง
ไง
อันนี้
กูก็เดี๋ยวหา
แม่กู
เหี้ย
แม่กูไงลุง
ไปไอ้เจ้ามอง มึงไล่
มึงมึงกับใครกูต้องนายมึงนะ
ไอ้อะมึงก็ไล่ลูกมึง กูรู้ว่ามึงเจ้านายแต่มึงต้องมีเหตุผล
ทำไมมันบีบคอเมียกูอะ
มึงด่าไหม ชีวิตมันเคยรักลูกไหมถามเนี่ย
ชีวิตแต่มึงเคยรักลูกมึงไหม
แต่นี่ไงลูกกูเนี่ยไม่เห็นยังไง
มึงมีลูกสามสี่
มึงมีลูกสามสี่คนอ่ะ
มึงเคยเลี้ยงไหม
เคยเลี้ยงไหม
มึงไม่เคย
มึงเคยหรอ
มันลูกไปอยู่ยุทธยาได้ไงถามเลยสิ
ลูกกู เหี้ยวนเวียนวนเวียนชีวิตกูอีกแล้ว ไอ้สัส ไอ้กูนั่งเฉยๆดีกว่านั่งประคองมุก
ลูกแม่ผม
มึงจะบ้าไปเลย
อ๋อกูไปอยู่แล้ว
ไอ้
ไปเลย
ว่าพี่มาหาหนู
และเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
โดนตบ
แล้วมึงไม่ดูแลเลยฮะ
ไม่ดูแล้วค่ะออกไปเลย
ไปไกลเลยนะมึง
เออไม่อยู่หรอก
พี่ร้ายจะน้องเลย
ไหนก็ได้คนหนึ่งกลัว
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผัวจัดการให้นะคุณบัวไอ้ลูกมงมันเป็นอย่างนี้แหละสันดานมันเสียไม่มีใครสั่งสอนมัน
คุณพี่ออกไม่ออกมาไม่ทันหนูตายแน่
เฮ้ย ลุง
ทำไม
ลุงว่าเราร้องเพลงเล่นดีกว่า
อะไรนะ
เราร้องเพลงเล่นดีกว่าแหล่แหล่
ฮะ
แหล่แหล่
แหล่ที่อื่นเลย
ไม่เหล่นะ
ไปเลยมึงไปไหน
อะไร
ไม่แหล่ที่อื่น
ไหนไปไปไกลตีเลย
ไม่ต้องมาแหล่ในบ้านพ่อกู
นี่กูยืนอยู่หน้าบ้านควาย
อ้าว
มึงเห็นกูได้ไงประตูปิดแล้ว
เออ
กูคุยกับหน้าต่าง
ไปเลย
ออกไป
กูไปอยู่แล้ว
ไปเลย
นี่ถูก
ติดหมดเลยจ้ะ
อะไรแม่ ใช้เวลาป่ะ เขาตีกันตายในบ้านเนี่ยเขาขอถ่ายรูปหน่อย
ใจเย็น
กูชอบทะเลาะคนแก่เขาไม่มีทางสู้
มึงนี่นะ ใจเย็นเลยชั่วโมง
โอ้
ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวผมจัดการให้ดูพวกนี้นะครับ ไอ้เด็กพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้โดนสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก
จะขอสาธกยกนิทาน อดีตตำนาน นางเรือลาย มีครอบครัวหนึ่งมีลูกสองคน ยากจนนะ ว่าเข็นใจ มันมาหลงเมียแล้วไอ้เหี้ยนางลาย เป็นยังไง คุณท่านผู้ชมวันนี้
โอ้ยเฮียมาดิกะโหลกด้วย
อะไรอะไรนี่บอกเอาไปเนี่ย
ด่ากูอ่ะ
นี่มาง้อเนี่ย
มองอะไรกูด่ามึงพูดบอกเลย
ง้อเดี๋ยวเดี๋ยวมาง้ออะไร
เมื่อกี้พูดอะไร
พูดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มึงร้องอะไร
ร้องมาไปแหล่เลย
มันหลงเมียแล้วไอ้เหี้ยหลังลายมึงด่ากูเหรอ
ใครด่าแกมึงมีชื่อแกไหมล่ะ แกชื่ออะไรชื่อไอ้เหี้ยเหรอ
พ่ออย่าร้อนตัวก็เข้ามา
กูเริ่มใช้
เอามาเริ่มใช้เออชื่อแกเหรอมึงบอกไอ้เหี้ย
คุณพี่ เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่าร้อนตัวคุณพี่
มึงไปร้องอะไรไกลแล้วมึงไปร้องอะไรมึงไปไกลแล้วมึงร้องอะไร
เอาคนนี้มันใช่ไหมในฐานะบ้านแกไหมล่ะ
ก็หน้าบ้านกูที่กูอ่ะ นี่มึงไปร้องนู่นในวัดสิงห์นู่น
เอาที่ไหน
วัดสิงห์นู่น
โอ๊ยไม่ไปหรอกกลัวอะไรวัดสิงห์ทำไม
เขาไม่ได้ก็โยนให้กูเหี้ย
พ่อเข้ามา
กูไม่รอวัดสิงห์ด้วย
เข้ามา
อ่ะทำไม
กูจะไปรู้มึงแล้วมึงเถียงกับมันนะ
อยู่สนใจไหม
ไปร้องเลย
ลุงอยู่สนใจไหม
เออ
ผมรักลุง
อืม
ถ้าผมมีตังค์นะ
อืม
ผมจะพาลุงไปอาบน้ำ
รู้ไหมอ่ะ
อยู่ผม
กูอยู่ในบ้านใช่ไหม ไม่อยู่ไอ้เหี้ยนี่ละ
โอ้ ลุงแล้ว
น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราทำโลกใหม่กันเลยนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่ไปวัดสิงห์ จะขอสาธุ ยกนิทาน อดีตการ นานเรือร้ายมีครอบครัวหนึ่ง ไม่ยากไม่จน มีลูกสองคนนะทั้งหญิงและชายมันมาหลงเมียแล้วไอ้เหี้ยหลังลาย ไอ้มันเป็นใคร
พ่อเราไม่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 ร้อนตัว
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนตัว
พ่ออย่าไปร้อนตัว
อย่าออกไป
มันไม่ร้องเราไม่ร้องเรา
เอาอีกเอาอีก
ออกเดี๋ยวมันหาว่าเป็นเรา
จะขอสาธุ ยกนิทานอดีตการ นานเรือร้ายมีครอบครัวหนึ่ง ไม่ยากไม่จน มีลูกสองคนนะทั้งหญิง และชายมันมาหลงเมียแล้วไอ้เหี้ยเลิงชัย
ไอ้กูบอกกูบอก
ไหว พ่อ
กระเป๋ากระเป๋า ไอ้
โอ้ยเหี้ยมึงเป็น
ไวนะมึงอ่ะ
แม่เขาให้กู
เดี๋ยวก่อน
มึงเป็นลิเกหรือมึงเป็นขโมยเนี่ย
นี่นี่นี่ดูกระเป๋าแม่
ดูทำไม
นี่มีมีดด้วย
เอาไว้ปาดมา
อ่ะปาดมา
เออ
นี่มีขนมด้วยเอามาจากวัด
อะไรขนมที่ไหนนะกัญชา
ขนม
นี่สินี่สินี่สิ นี่สิ
พ่อมันด่าพ่อ
พูดอะไรที่เชื่อเดินไปเหรอ
อะไรอ่ะ ดึงมือขึ้นหน่อย
มื
อหนูนี่
เอ้าถึงว่าทำไมนิ้วเหลวจัง
ยิงเลยยิงท้อไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้ตุ้มง
ทำไม
กูคนยุติธรรม
เอาสิพ่อ
บอกพ่อมาสิเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเลย ฉันไม่อยากพูดเองหรอก ได้ไปถามคนในบ้านดูเลยกัน ข้อมูลมันอยู่คนแถวนี้แหละเดี๋ยวเราไปถามดู
ฉันจะถามคนที่มันไว้ใจได้มากที่สุดก็แล้วกัน
เอาสิพ่อ
โอ้
โอ้ยเหี้ยเสียงแห้งมันต้องร้อง
เอาละ